สวยเลิศมากเลยลูกสาวนะจ๊ะ พ่อๆ แม่ๆ หน้าหวานหวานนะจ๊ะ <laughs> สาว มมส. คนสวยของเรา เลิศมาก น่ารักในสามโลกเลยพ่อๆ แม่ๆ น่ารัก น่ารัก น่ารักที่สุดเลย <laughs> ดูไปยิ้มไปเด้อจ้ะ สาวสวยของพ่อๆ แม่ๆ หน้าหวานยิ้มหวาน ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ คนเก่งของแม่ๆ พ่อๆ เก่งทุกอย่างนะจ๊ะ ขวัญใจมหาชน ธิดาน้อยของเรา น่ารักที่สุดในสามโลก แต่งยังไงก็สวยทุกอย่างนะคะ ดูไปยิ้มไป สาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาน้อย มมส. ของพ่อๆ แม่ๆ น่ารัก เลิศนะจ๊ะ สวยเลิศ